สวัสดีครับ พบกันอีกครั้ง กับ EP ที่ 12 วันนี้เราจะมาติดตามความก้าวหน้างานก่อสร้างโครงการหนึ่ง ในกรุงเทพมหานครนะครับ ใน ช่องของ งานก่อสร้างที่ดีทำยังไง วันนี้ก็จะติดตามความก้าวหน้าในส่วนของ งานผูกเหล็กพื้นชั้นหนึ่ง ที่กำลังดำเนินการอยู่ ความก้าวหน้างานในวันนี้ก็ นอกจากในส่วนของงานผูกเหล็กพื้นแล้วก็จะมีในส่วนของ งานปรับทราย ปรับดิน และงานผูกเหล็กคานในอีก ช่วงหนึ่งของงานเดี๋ยวจะพาไป ติดตามนะครับ การทำงาน พื้น ที่ ถ่ายน้ำหนักลงคาน จะมีลักษณะของการ ติดตั้งเหล็กเสริมพื้น ฝังเข้าไปในคาน ในพื้นที่เห็นอยู่นี้เป็น พื้นเสริมเหล็กสองทาง ที่กำลังดำเนินการอยู่คือผูกเหล็กล่างอยู่ และจะมีเหล็กบนอีกชั้นหนึ่ง ระยะการเสริมเหล็กที่ดี ก็ต้องจัดวางแนวให้ตรง ยกให้พ้นดินโดยการ หนุนให้ลอยด้วยลูกปูน ความสะอาด ในช่วงของหลังคาน จะดำเนินการทำความสะอาดอีกครั้งก่อนเทคอนกรีต จะเห็นได้ชัดว่าการจัดวางเหล็ก ต้องได้แนวตรงเสมอ ได้แนวตามแกน x แกน y สวยงาม มีลูกปูนวาง ยกลอย ให้ได้ระยะหุ้มตามแบบ ส่วนความสะอาด หลังคานจะดำเนินการอีกครั้งหลังจาก ผูกเหล็กเสร็จ และ ก่อนเทคอนกรีต ต่อไปจะ ไปติดตามงานผูกเหล็กคานอีก ช่วงหนึ่ง ที่กำลังดำเนินการอยู่ นี่เป็นลักษณะของ คานที่กำลังดำเนินการ ในอีกช่วงหนึ่ง มีคาน หลายขนาดหลายเบอร์ อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน เทคนิคการทำงานก็คือจะต้อง ผูกคานหลัก ให้เสร็จก่อน แล้วก็เสริมด้วยคานซอย ตามแนวคาน
ใช้เหล็ก12นั่นแหละ
เทคนิคที่ถูกต้องในการเริ่มงานก็คือ จะต้องเริ่มจาก ตรวจสอบ ตำแหน่งโดยการวางแนว โดยช่างสำรวจ ตีเส้น ให้ชัดเจน ก่อนนำเหล็กปลอกเหล็กคานมาผูก ตรวจสอบระดับ โดยการติดเทป ไว้ตรงเสา ทุกต้น เพื่อตรวจสอบซ้ำอีกครั้ง อันนี้เป็นการทำงานที่ถูกต้อง จะเห็นได้ว่าแนวเหล็ก มีการจัดวางสวยงาม งานงอปลาย เรียบร้อย ได้แนว ได้ดิ่ง ต่อไปจะเป็นการ ดูคานตัวใหญ่ ที่เสริมเหล็กเสร็จแล้ว รอเข้าแบบ มีการจัดปลอกตีเส้น เรียบร้อย เสร็จจากนี้ก็จะมีงาน ฝังสลีป และก็งานเข้าแบบ เป็นลำดับถัดไป อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของงาน ผูกเหล็ก ล่าง ในส่วนของพื้นสองทาง อันนี้เป็นการเตรียมงานปรับดิน ปรับทราย เพื่อลงเหล็กในลำดับถัดไป วันนี้คาดว่า ปรับทราย เสร็จ พรุ่งนี้ พร้อมลงเหล็ก เหล็กเส้นที่ปักเป็นเหล็กแสดงระดับ เพื่อใช้เป็นแนวทางปรับดิน ปรับทราย จะเห็นว่าแนวการวางเหล็ก มีความตรงได้ดิ่งได้แนว สวยงามได้ระยะ ก็คือเป็นตัวอย่างของงานที่ดี ที่พร้อมจะนำเสนอครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ น่าจะมีความก้าวหน้างานเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ